อ๋อพูดหมู่บ้านหมู่บ้าน
สวัสดีครับพี่น้องครับผมเชษฐ ช.ทุ่งทองเชียงใหม่ครับวันนี้เป็นวันเสาร์ที่สิบแปดนะครับ
เออเออ
กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ วันนี้ผมมีเวลานะครับผมก็เลยแวะเข้ามาแอลหาพ่อสมนะครับผมมาดูงัวงามพ่อสมในคอกนะครับไหนๆก็มาถึงละเดี๋ยวจะมาลองเซิร์ฟๆมาพอราคางัวพ่อสมครับวันนี้จะเป็นยังไงนะครับพี่น้องครับ มาพอกู้แรกเลยนะครับผม กู้นี้เป็นแม่ม้าเนาะพ่อเนาะ
มานมานต้องทั้งสองครับ
มันถึงกู้เนาะ
เจ็ดเดือนฝ่ายหกเดือนฝ่าย
ตัว อ่าแฟดตัวนี้
ตัวนี้เจ็ดเดือนฝ่ายครับ
ตัวนี้เจ็ดเดือนตัวนี้
ครับ ตัวนี้หกเดือนฝ่ายครับ
ตัวนี้หกเดือนครับผมตัวนี้เจ็ดเดือนนะครับแม่นี้บดโบดนี่นะครับผม
ใส่
อ่านี่ครับผม
ใส่พริกแดง
อ่า
สวยงามค่ะ
อ่าพี่น้องครับเดี๋ยวมาพ่อแม่นี้นะครับแม่นี้ท้องเจ็ดเดือนเนาะพ่อเนาะ
เจ็ดเดือนครับ
อ่าเนี่ยครับ พ่อมันได้ลูกกี่ตัวละ
ลูกแรกครับ
ลูกแรกในท้องนะครับผม
เคี่ยวเคี่ยวสี่
อ่างัวน่าจะสูงประมาณร้อยสี่สิบนะครับท้ายนะครับผม
เคี่ยวสี่
อ่าเขี้ยวสี่นะครับลูกแรกในท้องครับโบดดีครับ อ่าแต่มันก็มีขาวน้อยนะครับหน้าตามันก็งามอยู่ครับผม
หน้าตางาม
อ่าหน้าตางามนะครับผมอ่าโบดดีครับแม่นี้ครับ ลำตัวยาวๆครับผสมพริกแดงนะพ่อเนาะ
ครับผสมที่แดง
ผสมพริกแดงนะครับพ่อว่าตัวนี้เจ็ดเดือนนะครับ นี่ครับ
ตัวนี้ตัวนี้ได้ตัวนี้หกเดือน
เนี่ยตัวนี้เจ็ดเดือนนะครับสูงประมาณร้อยสี่สิบนิดๆร้อยสี่สิบบวกอยู่ครับ
ได้ได้ได้ครับ
อ่าตัวนี้นะครับ อ่าวันนี้ไม่แอลข้อครับก็เลยนี่ครับตัวนี้ ตัวนี้หนาครับอ่าตัวนี้หนาครับบามันครับผมบามันหนาครับสูงประมาณร้อยสามสิบห้าครับ อ่าร้อยสามสิบร้อยสามสิบห้าขึ้นนะครับร้อยสามสิบห้าอยู่หนาๆครับตัวนี้หกเดือนไปมันก็พ่อ
หกเดือนไป
ตัวนี้ผสมอย่าง
สมพริกแดงเหมือนกันครับ
ตัวนี้ผสมพริกแดงเหมือนกันนะ
เนี่ย
อ่าตัวใดพ่อตัวนี้
ตัวนี้มันมันตึ้งกู้เลยผม
กู้เนาะ
ครับ
กู้นี้ตัวใดกู้นี้อ่ะ
ตั้งราคาไว้ แสนห้าห้าพันครับ
อ่ากู้นี้นะครับผสมเปิดไว้นะครับแสนห้าห้าปันนะครับสิบห้าห้าปันนะครับพี่น้องครับ
ตองถึงสอง
อ่าต้องถึงกู้นะครับแม่มันถึงกู้ครับตัวนี้ได้หนาครับตัวนี้ได้โครงสร้างครับได้หน้าตาได้ลำตัวช่วงครับตัวนี้ก็ยาวดีอยู่ครับ
แนวดี
บามันมันต่ำๆหนาๆครับตัวนี้หงหงหน่อยนะครับ รูปร่างครับผมอ่างัวจับได้บายได้อยู่ครับผมแสนห้าห้าปันนะครับพี่น้องคู่นี้ครับอ่าคู่แรกผ่านไปนะครับไหนๆมาแอลแล้วก็เลยมาหาพ่อครับ อ่าพี่น้องอ่านี่นะครับผมคู่แรกนะครับผม
หกตัวต้องสิบสองตัวสองตัวเนาะ
อ่ามาพอคู่นี้ครับในข้อครับพี่น้องครับนี่แม่ลูกแม่นก็บ่
ครับพูดไว้ลูก
แม่ลูกครับลูกมันก็ใหญ่แล้วนะครับลูกปู้นะครับลูกปู้สูงประมาณร้อยสามสิบแล้วครับ อ่าใหญ่แล้วครับแล้วแม่แม่มันนี่เราป่ะเนี่ย
แม่มันนี่ แต่มาได้ใส่โต๊ะมาได้ใส่เสีย
อ๋อยังไม่ได้ใส่เตี้ยนะครับแม่มันนี่สูงประมาณร้อยสี่สิบครับหนาๆครับผม อ่าหนาๆนะครับผม แยกได้เนาะพ่อแยกอ๋อ
ได้แยกได้
แยกได้นะครับอ่าหนาๆใหญ่ๆนะครับผมเท่าไหร่พ่อกู้นี้
โอ้นี่เก้าหมื่นห้าครับ
เก้าสิบห้านะครับห้องราคาอยู่เก้าสิบห้าครับแม่สูงร้อยสี่สิบบวกครับอ่าบามันหนาๆครับผมนี่ลูกมันนะครับผม ลูกมันถ้าแยกแล้วพ่อราคาแยกแล้ว
ถ้าแยกออก ห้าหมื่นปลาย
อ่าอันนี้ห้าหมื่นปลายเนาะอ่าตัวนี้ห้าหมื่นปลายแล้วลูกมันนี่ก็สี่หมื่นเนาะ
สี่หมื่นปลายครับ
สี่หมื่นปลายน้อยนะครับผมพี่น้องครับเนี่ยกู้แม่ลูกนะครับผม
ไปถ้าใดก็มาเอว
อ่าปลายตัวใดก็ไม่เอาพอครับวันนี้ไหนๆก็มาเอาหาผสมละอ่าเอาคลิปลงซะหน่อยครับคิดเตือนหากันครับผมเพราะว่ามาได้ถ่ายคลิปเมินครับ เดี๋ยวผมจะลืมสคริปต์หมดครับผมจะถามอย่างใดนะครับ <laughs> อ่าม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 าไหลมาครับอ่ามานี่มานี่ครับกับนี่ มานี่
อันนี้
สาวนี่ตัวใดป่ะเนี่ย
อันนี้อันนี้สี่สี่หมื่นเจ็ด
อ่าแม่สาวนี้นะครับร้อยร้อยร้อยสามสิบบวกไปปลายเกือบร้อยสี่สิบนะครับท้ายมันหนาๆครับผมหนาๆอันนี้ยังกับไม่ได้ใส่นะป่ะเนาะ
มันนี่มาใส่เดียว
ยังไม่ได้ใส่เตื้อนะครับแม่สาวสี่สิบเจ็ดนะป่ะสี่หมื่นเจ็ดครับราคาป้อนะครับผมสี่หมื่นเจ็ดวันนี้อ่าเปิดในคอกเลยนะครับในคอกผสมเลยครับ อ่า พี่น้องเอาที่อ่าอยู่ใกล้ๆกันนะครับอ่ามาหาแม่โบ๊ทครับโอ้แม่นี้โบ๊ทดีครับผม อ่าโบ๊ทดีครับผมสูงประมาณร้อยสี่สิบ
ไม่ไม่นี่ใส่แล้วนะ เขาว่าไม่ได้ใส่แล้ว
ร้อยสี่สิบครับร้อยสี่สิบมีอยู่ครับยังไม่ได้ใส่นะพ่อ
เอานี่ไม่ได้ใส่ครับ
อ่าตัวนี้ก็ยังไม่ได้ใส่นะครับร้อยสี่สิบอยู่ครับท้ายประมาณนี้นะครับ
ล้างต่อไป
แม่นี้โบ๊ทนะครับโบ๊ทโบ๊ทนะครับเท่าไหร่พ่อแม่นี้
นี่ห้าหมื่นบาทครับ
ห้าหมื่นปลายนะครับผมอ่าห้าสิบปลายนะครับเนี่ย อ่าโบ๊ทโบ๊ทครับหน้าดำเมี่ยมเลยครับผมเอายังมินหม้อทาไว้นี่ครับ โบ๊ทดีครับผมอ่าแม่นี้ห้าสิบปลายครับยังไม่ได้ใส่ครับ อ่า มาแอลครับพี่น้องครับมาแอลหากันนะครับอ่า เดี๋ยวจะไปพอฟังนั่นนะครับนี่ครับงัวสาวก็มีนะครับ อ่ามาคอกนี้นะครับปูนุ่มครับนุ่มน้อยนะครับกู้นี้นะครับสูงประมาณร้อยสามสิบหน่อยๆครับตึงกู้นะครับ แดงกับเล่นะครับผมเป็นเล่ขาวนะครับปูนุ่มนะครับผม อ่าขาวชมพูครับปูนุ่มนะครับอ่าผมฮือฮือพอนะครับ ใช่ดูนะครับเนี่ยดูนะครับ แดงครับ เนี่ยสายคุณนะครับสายคุณครับพี่น้องครับนี่ เล่นะครับหน้าตาฝรั่งเลยครับผม อืม หน้าตาฝรั่งเลยนะครับ แต่ราคาจะได้ป่ะเนี่ย กู้นี้
กู้นี้จะกันเด้อ เก้าเก้าหมื่นห้ากันแล้วกันนะอ้าว
เปิดอ่าห้องเก้าสิบห้าเนาะป่ะ
ครับครับ
กู้นี้ครับ อ่าเก้าสิบห้าครับกู้นี้นะครับผม อ่า นี่ อ่าใครพอนะครับใครหานครับไม่เอาหาผสมนะครับบ้านผสมอยู่นี่นะครับบ้านต้ามะโกเนาะป่ะเนาะ
ครับมาแต่โอ้ห่าง
อ่าต้ามะโกนะครับผม หางดงนี่นะครับ หิมปิงเนาะป่ะเนาะเนี่ยหิมปิงนี่นะครับผม
เราบอกไปทางไหนบุญนะ
อ่ามาพอตัวนี้ครับแม่ แม่นี้ใส่หรือยังพ่อ
สามหมอก
ฮะ
ใส่สามหมอกครับ
อ๋อใส่สามมองนะครับใส่ เอ็ม เอช Farm เนาะ
ครับ
อ่าตัวนี้ใส่ของ เอ็ม เอช Farm นะครับเจ้าสามหมอกนะครับได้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 กี่เดือนแล้ว
ผ่านรอบละ
อ๋อผ่านรอบแล้วนะครับผมแม่นี้นะครับผมความสูงน่าจะประมาณ
นี่นะบัตรที่เราใส่ใหม่นะ
ร้อยเกือบเกือบร้อยสี่สิบนะครับท้ายมันนะครับผมนี่ นี่แม่นี้นะครับ อ่า ถ้าได้พ่อนี่
ตัวนี้บอกปวดราคาครับ
อ๋อตัวนี้ยางเตี้ยเนาะ อ่าตัวนี้ยางเตี้ยยางเตี้ยอ่าเนี่ยอ่าพอเอาพอพองัวผสมไปครับผม
สนใจก็มาแอลวัว
ไม่เอาพอครับสนใจเปิ้งใจไม่เอาพอ
เรื่องพอใจอ่อน
อ่ะคอกนี้นะครับแหมซองนะครับแม่แดงโบดนะครับอ่าตัวนี้แม่แดงๆติดผสมนะครับผม ติดลูกผสมครับแดงๆหนาๆนะครับ ช่วงนี้หน้าฝนนะครับพี่น้องครับคอกมันก็จะแฉะหน่อยธรรมดาครับแดงๆหนาๆครับใหญ่ๆ อันนี้ผสม เค เอฟ ได้เนาะ
ครับ เค เอฟสามหนึ่ง
เค เอฟสามหนึ่ง ครับ เค เอฟ สามหนึ่ง ครับผมได้เดือนปลายนะครับ
เดือนฝ่ายครับเก้าสิงหา
เออเก้าสิงหานะครับได้เดือนปลายนะครับนะตัวแม่นี้นะครับผมนะ เนี่ยแม่นี้ใส่ เค เอฟ สามหนึ่ง ไว้นะครับหนาๆนะครับผมเนี่ย ร้อยสี่สิบบวกครับท้ายครับแล้วก็แม่โบดนี่นะครับ โบดจัดๆนี่ครับหัวโล้นนะครับผม ประมาณร้อยสามสิบปลายเกือบร้อยสี่สิบนะครับท้ายนะครับ ใกล้เคียงกันนะครับแม่โบดจัดๆนี่ตัวนี้กับ เค เอฟ สามหนึ่ง ได้เนาะ
เค เอฟ สามหนึ่ง
อ่าตัวนี้กับ เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับผม อ่า ไม่เอาหากันครับพี่น้องครับช่วงนี้ตลาดยังมาเปิดนะครับเพราะผมก็บ่ได้ไปถ่ายคลิปตลาดบ่มีอย่างครับเลยไม่เอาหากันละไหนๆก็มาแล้วก็เออถ่ายน้อยครับผม เพื่อพี่น้องเราได้ติดตามนะครับ
อันนี้
นี่ข่าวข่าวได้สอบถามกัน
ลูก ซี วาย ครับนี่
อ่าอ่าเอาตัวนี้นะครับผม อ่าตัวนี้ครับมันติดกระทบสายหูเนาะครับ มันเป็นติดกระทบหูนักนะครับ เป็นงัวปู้ครับ
แต่มันเป็นลูกซี วาย ศูนย์เก้าหก
อ้ายเขาว่าเป็นลูก ซี วาย นะครับผมลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหก นะครับ อ่าแต่นี่มันเป็นติดกระทบหูนักนะครับผมอ่ะ ตัวนี้ นี่ครับ ติดกระทบหูนะครับ ปูนี้นะครับผม อ่า ขุนอยู่นะครับ อ่าตัวนี้นะครับใส่อันนี้เปิดราคาได้นี่
สี่หมื่นห้าครับ
ตัวนี้สี่หมื่นห้าเนาะสี่หมื่นห้าครับงอปูนะครับสูงประมาณร้อยสามสิบแปดเกือบร้อยสี่สิบนะครับ มันติดหูนะครับผมเนี่ย นี่ ครับ หากันมาแอลหากันครับพี่น้องครับ มาแอลมาอู้กันครับผม คุยกันได้ครับผมอยู่ใกล้ๆกันนะครับเข้ามาแอลหากันเพิ่งใจ อ่ามันแบบมีงัวข้างพอนะครับบ่ได้ไปกาดครับว่าไม่เอาหากันมา เนี่ยครับคอก ผสมครับผม
นี่ผสมมี
นี่ครับเจ้าของวัวอยู่นี่นะครับผสมครับ อ่า มาแปลงไว้ในสวนนะครับเปลี่ยนจากในบ้านมาในสวนครับเพราะว่าผสมขยายกิจการครับ
ย้ายมาตก
ขยายกิจการนะครับงัวนักครับงัวล้นบ้านนะครับต้องมาอยู่โต้งครับเพราะว่ามาอยู่สวนนะครับนี่ ครับนี่แหละครับวันนี้ผมก็ได้แวบมาเอาหาผสมนะพี่น้องครับก็เลยถือโอกาสถ่ายงัวถ่ายคลิปให้พี่น้องเราได้หันได้ชมนะครับ ได้ติดตามกันอย่างเก่านะครับผม
อ๋อเชือกมัน
ฟังไปลืมกันเตือนเนอครับพี่น้องครับ แต่ใดพี่น้องแค่แค่แค่ไม่เอาหาผสมกันมานะครับผม ผสมผสมเบอร์โทรเบอร์โทรเบอร์โทรอย่างก็เผื่อคนจะลืมศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้าครับ ศูนย์แปดเก้าห้าห้าหก
ห้าห้าหก
ห้าสองสามสี่
ห้าสองสามสี่ครับครับ ครับขอบคุณครับพี่น้องครับอ่าใครไม่เอาหาผสมกันมาครับผม อ่าสำหรับเดี๋ยววันนี้ผมก็บอกว่า บันแน่นะครับอาจจะไปทางใดต่อนะติดตามกันนะครับผมถ้าบ่มีไปทางใดก็อาทิตย์หน้าครับต้องลุ้นครับว่าผมจะไปโพสต์คอกทางใดครับถ้าผมมีเวลานะครับเนาะถ้างานผมว่างนะครับ อ่าสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณครับพี่น้องครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
อ่า